สบายดีตอนแรกทุกคน มื้อนี้อยู่ในสวนคือเก่า เดี๋ยวสิไปเก็บตอหอยไปกินแล้ว มื้อแลงมื้อนี้อยู่ในอันสวน กำลังสิกลับเฮือนแล้ว เก็บไปไกลๆแล้ว ต่อมาแล้วมาก็สิได้มัดอันตัวควาย มัดตัวควายแล้วก็คือเตรียมกลับเฮือนเลย เดี๋ยวสิไปลงหนองเอาตอหอยก่อน แม่เฒ่าอยู่เฮือนบอกว่าอยากกินตอหอย อยากกินแกงหอยว่าซั่น ก็เลยบอกให้แม่มาเก็บให้ <laughs> มื้อนี้แม่มา แต่ว่าจ่อยเอามาซื่อๆ จ่อยบ่ได้เก็บเด้อ จ่อยสิให้แม่ไปเก็บคือเก่า จ่อยสิถ่ายคลิป เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นน้ำกินทุกคน น้ำกินเฮาก็สิอยู่นี่เด้อ อันนี้คือน้ำกินก็คือมาจากห้วยนี่ เขาจะเอาสายน้ำแบบนี้ทุกคน สายน้ำบ่ว่าโคตรยาว แต่ก่อนมันสายน้ำนี่เขามาต่ออยู่ห้วยเหนือพู้น มาปล่อยอยู่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ห้วยเหนือเพิ่นแบบว่า อันพี่น้องอยู่เหนือเขาบอกว่าเฮาไปต่อเอาหมด เขาบ่มีน้ำกิน เฮาก็เลยย้ายมาต่ออยู่ในห้วยนี่ ดึงสายน้ำคืนมา เบิ่งสายน้ำโคตรยาว ไปต่ออยู่ในห้วยอันหนองปลานี่แหละ มีหนองปลา ไปเอาน้ำ เอาสายไปต่อยอดห้วย แล้วก็เอาปล่อยอยู่นี่ อันนี้ก็คือน้ำนี่กินได้ อาบได้ เฮ็ดได้หมดทุกอย่างเลย เพราะว่าน้ำห้วย น้ำอันอยู่บ้านเฮาก็คือแบบนี้แหละทุกคน กินน้ำห้วย เพราะว่ามันบ่มีสารเคมีนู่นนี่นั่น คือจะบ่มี เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้า บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนู่นนั่น บ่ใส่เลย กินน้ำห้วยจังซี่แหละอยู่บ้านเฮา โอ้ เบิ่งต้นหมากพุกอันนี้แหม มันคือหมากน้อยแท้ มันคือจั่งว่าเป็นพยาธิหมากส้มโอนะ มันบ่งาม ตอหอยอยู่ในหนองนี่เด้อทุกคน ตัวหมูเฮาปล่อยมาหนองมันก็บ่ค่อยลงนะ มีแต่มื้อนี้แหละเฮาไล่มาเบิ่งมันลงไปกินตัวปู อันตอหอยอยู่ในหนอง โอ้ย เบิ่ง เฮาสิไปยกอัน ยกอันไม้ให้เบิ่งเด้อทุกคน ว่าอยู่หนองนี่ว่ามันมีตอหอยหลายหรือว่าน้อยส่ำใด อันนี้คือไม้ที่เฮาถิ่มใส่ ไม้ฮกเด้อ อุ้ย เบิ่งแม โอ้ย ทุกคน <laughs> ตอหอยหลายคัก เอ้า เบิ่ง เฮาสิเก็บหอยบ่ต้องลงก็ได้นะ อุ้ย <laughs> เอ้า <laughs> เก็บน้อยหนึ่งก็พอกินแล้วทุกคน เวลาเฮาสิเก็บหอยเฮาบ่ต้องลงก็ได้ หอยอันหนองนี่มีแต่ปิงเด้อ แต่ว่าก็บ่ได้มีหลายปานใด เนื่องจากว่ามัน มันคบตัวควายขึ้นมาตัวใด เฮาก็เอามันถิ่มบก บ่ต้องเอามาลงหนองเด้ เอามาลงหนองก็สิมีแต่ตัวปิงคือเก่านี่ เห็นไหม โอ้ <laughs> ตอหอยโคตรหลายเลย คันสิกินตอหอยแบบบ่ยากเลยนะ อยู่ในบ้านเฮา อันนี้คือตอหอยที่เฮาปล่อยอยู่ในหนองเด้อทุกคน เบิ่งแม เฮาสิยกอันนี้อีก คันสิกินตอหอยคือว่าแหละ บ่ได้ยากเลย อุ้ย โคตรมีหลาย อันนี้นะนี่ โอ้ย <laughs> ตอหอยจนดำเลยทุกคน เบิ่งแม อุ้ย โคตรหลาย อันอันสีแดงนี่ก็แม่นไข่ตอหอยเชอรี่เด้อทุกคน แต่ส่วนอันสีดำนี่แม่นหอยขมหรือว่าหอยตาแดงอีหยังประมาณ โอ้ย ข้อยยกบ่รอด <laughs> ข้อยยกไม้บ่รอด หนักคักเลย เป็นไง โคตรหนักโคตรหลายตอหอยเด้อ โอ้ หลายแท้ว่า โอ้ เจ้าหอยยุ่มสะอยู่ มาเก็บเยอะมึง มันมันแม่ว่ามันยังโตน้อยทุกคน อยู่บ้านเฮาเวลาเว้านำกันแล้วเขาสิว่ากูมึงเลย <laughs> อันหยังโตน้อยเด้แถวนี้แม่ว่าบ่เอา ก็มีโตน้อยแต่โตใหญ่เด้ อยู่คอนเท่านั้นต้นเยอะนะ เอ้ยงมอยู่อันอันมาอันนี้ต้นเยอะเนาะเดี๋ยวลงลงไปงมกัน อันอยู่ในเบอร์ใหม่แบบนี้ทุกคนมันต้นหน่อย ไปกินยังบ่แซ่บเราต้องเอาตัวใหญ่เอาแหม่มัน <laughs> เนี่ยลงงมเอาอยู่ขี้ตมแบบนี้นะ มันก็มีหลายอยู่ในตมโอ้โทรศัพท์เกือบตกน้ำ นี่
อันตัวนั่นบ่
เอาอันนี้บ่เอาเนาะ เอาทุกคนมาอยู่ในอันอยู่ใน ในผืนน้ำโคตรมีหลายอย่างไปโอ้จะตำแต่ตะหอยเนาะโอ้นี่ต้นเยอะเลยทุกคนนี่ นี่นะ ต้นหน่อยบ่เอาเอาแต่ต้นเยอะเด้อเอาแต่ตัวมันสินะ โคตรมีหลายนะ ตอนนั้นเขาปล่อยกับบ่หลายเนาะ มันบ่มีปลาในเลยเนาะ
จ่อยนี่
โอ้ ทุกคน ว่าไงเอาเก็บนะนี่เก็บเอา
เก็บเลือก
เอาเลือกเอาแต่ต้นเยอะเนาะเลือกเอาตัวมันพอดีจูบนะ โอ้ตะหอย หลายคักทุกคน โอ้ยทุกคน เห็นไหม หลายแท้เอาวะ เอาอยู่บนทางตีนเหยียบขี้ตมแห้งมีหลาย ยำไปบนไหนกันจนมีแต่ตะหอย
อืมช่วงเขายามแม่บุญคนเขามาเก็บไปขายนะนี่ตัวเป็ดตัวนั้นมา
เป็ดมาบ่ได้กินเอาไปขายโลด ทุกคนเก็บไปขายก็ได้ขายคือกันดินี่นะ
มันนี่เก็บไปขายนะเขายามแม่บุญเขายามเพ่งมาเก็บแม่เอาไปขายไกลหน้าไกลตา เบื่อแม่บัดนั้นเออแม่ไปตกปัญญา
อืมทุกคนอันนี้เอาไปขายกระไดคือกันอยู่บ้านเขากระซื้อไหมขนาดไปขายเพราะว่ามันหายากอยู่เด็แต่ว่าอันนี้น้องเฮาเฮาปล่อยมันโคตรมีหลายปล่อยน้อยเดียวแหละมันแผ่เองนะทุกคนนะปล่อยน้อยเดียวซื่อๆแต่ว่ามันแผ่อยู่ในหนองโคตรมีหลายจับแบบนี้โอ้เป็นไงเอามืองมจะว่าจวบแต่ตะหอยนู่น มีแต่ตัวเยอะๆเนาะ
แม่บิ๊กบง
มันจะพอดีจูบเนาะ เอางมตามเงินที่ต้มยังสีโคตรมีหลายนะทุกคนโอ้แบบเอ้
เป็นกองเนาะคันเอาอันวิ่งลงพัดบ่ได้เนาะ
อืมเอาวิ่งลงพัดมัน
เอาขี้ต้ม
อืมหนองนี่ก็บ่ได้เลิกเลยทุกคนเพียงหัวเขา
กอบ
จะจับมือเดียวแม่มันบ่ได้ <laughs> จะโคตรมีหลายเนาะ เอามืออยู่อยู่ไปเหมือนคือว่าไหลน้ำหนำเม็ดจะพังขางมือเลย
แกงกอบเอากอบเอา
โคตรมีหลายนะทุกคน อืม โอ้ย เอาไปขายก็คือหวานและบ้านเฮามันบ่แม่นตลาดเฮาต้องไปขายตามหมู่บ้าน <laughs> ถามผู้ใดสิเอากลับไปให้เขาโหลดแบบนี้นะ หอยอันนี้เป็นหอยอันเซรีทุกคนเอาบ่เอาเอาแต่หอยคมนี่พอ โอ้หลายจานเนาะ คันตุเอาแตะเป็ดมาไหวไหมเม็ดเอ้เขาว่าจะเอาแตะเป็ดมาไหวอยู่ได้ทุกคนนี่นะเขาว่าจะเอาแตะเป็ดอยู่หน้ามาไหวอยู่หนองเพราะว่าอยู่หน้ามันมันเข่ามันเริ่มออกห่วงยาวแล้วแตะเป็ดกินแล้วเข่าชูมือก็เลยว่าจะเอาแตะเป็ดมาไหวหนอง
เป็นหมูลงไปแถวนั้น
ตัวหมูลงอันไหนส่วนหลายมันหอยอันหอยปักกวางเนาะหอยอัน
หอยเขากินหอยนั่นเด้เนาะ
อืม แถวนี้มันบ่มีคืออันนั้นบ่ลง เมื่อกี้บางตะหมูลงกินแล้วโอ้ทุกคน
ถ้าเบิ่งเลิกบัดนี้
เบิ่งมื้ออื่นแม่ปล่อยมันจะลงมาเฮ้ยหมอจะพอแล้วบ่นะเอาหลายก็กินบ่เม็ดเอ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อย
อืมเอาไปหลายกินบ่เม็ดเท่ามีเปิดกินสูบแม่เฒ่าเออพอดีเอาไปเฮ็ดสุจุอยู่เฮือนสามสี่คนตาแห้งอุ้ยคนโคตรมีหลายนะตะหอยโอ้ย
ปิ้งครบกูแล้วตัว
กินครบ
อืม
อยู่กัน
แล้วติดแขน
ยกเอ้ย
เสียดิ
บ้าตะปิง <laughs> ตะปิงกัดแล้วทุกคน
ตกแล้ว
ตกแล้ว
อืม
ยกขานั่นนี่มันจับหากระจับบ่
อืม
โอ้ย
ตัวน้อยมันยัง
อืมมันบ่ค่อยมีหลายแล้วตะปิงอะทุกคนมีแต่ตะปิงน้อยๆ <laughs> แล้วนี่แหละอยู่บ้านหันนะตะปิงโคตรมีหลายอยู่ตามบวกตามหนอง ถ้าเป็นแม่น้ำลำธารจะบ่มีหลายปานไหนแต่ถ้าเป็นบวกเป็นหนองนี่โคตรมีหลายเลยแหละตะปิงนะ อืม โอ้ความหลายเนาะหย่ำไปวันนึงจำแม่นแต่ตะหอย อืม โอ้ทุกคน มาเก็บเอาไอ้ผู้อยากกินมาเก็บเอาดิน้องมีแล้ว <laughs> พี่น้องผู้ใดอยากกินละหักมาเก็บเอาเขาบ่ได้เอาไปขายให้ <laughs> บ่บ่ได้เอาไปเหยอยู่เฮือนเด้อเพราะว่าเขาก็เออมีมาแล้วอยู่ในหนองผู้ใดอยากกินก็คือต้องย่างมาเอาเอง มันบ่ได้อยู่ไกลไกลหมู่บ้านนะอยู่ไกลอยู่เด้อ อยากกินก็ต้องมาหาเอาเอง <laughs> ในเมื่อเขามีให้กินแล้ว ผู้ใดอยากกินก็ต้องมาเอาเอง อืม มื้อเดิมมันนี่มาเก็บมันหลายไปให้แม่เฒ่าขายอยู่เฮือนก็ได้ดอก โอ้ในความจนเยอะนี่ อันนี้หอยหอยปากกวางหอยเซเลียแหละ นี่ เฮ้ยแม่ <laughs> กูจะย่างมาก็พี่ได้แต่น้อยเดียวมึงอยู่หันวันวันเดียวได้ความหลาย <laughs> นี่นี่ทุกคนเบิ่งได้จิยกไม้นี่ให้เบิ่งอยากเห็นว่ามีตะหอยหลายหรือว่าน้อยส่ำใด เอ้า <laughs> ทุกคน เออ เอ้า <laughs> ทุกคนว่าไงตะหอยนะเอ้า เกิน <laughs> นุ้ย อืม
ว่ามื้อนั้นกูบ่เคยเห็นจักเทื่อ
นุ้ย ทุกคน ว้าวตะหอยนะคือหลายนะคักแท้ว่า อืมอยู่ตามพื้นน้ำก็เต็มเลยรู้ไหม จับบนไหนก็เต็มแต่ตะหอย โอ้ย <laughs> เราจะไปยกอันคอนไม้ใหญ่กันบน เป็นครบมาแล้ว <laughs> เอามือจับมันเห็นดิ มือขยาน
ยัน
ไม่เอามันกัดบานบาดเอาออกไหม โอ้
เฮ้ยตก
มันตกสินั่น ยกขี้ต้มมันขึ้นไหม
ทางเย็น
นี่มึงไงมึงว่าแต่มึงกูก็มีนุ้ย เออ <laughs> ก็มันก็ครบคือกัน ปิ้งหน่อยนะทุกคนบ่ได้ตัวใหญ่ดิ อุ้ยเออ นี่
อันนี้ก็เป็นยำติดโตเนาะ
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ เดี๋ยวไปถ่ายรูปอยู่หั่นให้เบิ่ง เว้าแล้วกะไป บ๊ายบาย